สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกผมตัวแทนของแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ วันนี้คือวันที่สองของการเปิดบ้านเขียวขาวนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นพวกเรามาชมภาพบรรยากาศในงานกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยสิวะ
เรามาชมบรรยากาศซุ้มแรกกันดีกว่าค่ะ บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกสนานดีค่ะ
พร้อมพร้อมกันนะครับ
อันนี้เป็นบูธของแผนคอมพิวเตอร์นะคะ
สาม สอง หนึ่ง
ก็จะเป็น
พร้อมไหมครับ
อันนี้เป็น อาร์ โอ วี ค่ะ ก็จะมีเปิดโอกาสให้นักเรียนของโรงเรียนเราได้มาแข่ง
มาครับทุกคน
แล้วก็โรงเรียนอื่นได้มาแข่ง
อยู่การแข่งอาวีครั้งที่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โรงเรียนเราได้มาแข่ง
มาครับทุกคน
แล้วก็โรงเรียนอื่นได้มาแข่งด้วยค่ะ
อยู่การแข่งอาวีครั้งที่สอง
วันนี้ก็จะแข่งแข่งเสร็จรับของรางวัลไปเลย
อ่า
เป็นเงินรางวัล
ไม่เว้ย
นะคะ สนใจก็มาแข่งกันได้ค่ะ
มาครับ
เรามาสัมภาษณ์ซุ้มที่สองกันดีกว่านะคะ ว่าทำเกี่ยวกับอะไรและมีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำซุ้มเกี่ยวกับอะไรคะ
ซุ้มนี้นะครับก็เป็นซุ้มเกี่ยวกับโครงงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบของแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับเป็นโครงงานของแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่นักเรียนทุกคนนะครับ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบนะครับต้องทำนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับ มาเยี่ยมชมซุ้มนะครับ ของแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ขอบคุณครับ ซุ้มที่สามกับซุ้มที่สี่นะครับ เป็นซุ้มขายน้ำกับซุ้มปลาเป้านะครับ ซุ้มขายน้ำกับซุ้มปลาเป้าเป็นไงบ้างครับวันนี้
มาถามว่าอะไรนะ
ซุ้มขายน้ำกับซุ้มปลาเป้าเป็นไงบ้างครับวันนี้
อ๋อรู้สึกว่าซุ้มขายน้ำกิจการดีมากเลยค่ะ มีลูกค้ากิตติมศักดิ์มาด้วยถ่ายลูกค้ากิตติมศักดิ์ค่ะ อันนี้ทอมมินิทัศน์ค่ะ ลูกค้ากิตติมศักดิ์ค่ะ มาอุดหนุนน้ำเราวันนี้นะคะอาจารย์พ่อกับอาจารย์แม่ แหมอร่อยไหมคะรสชาติ อร่อยไหมคะ อร่อยมาก อร่อยไหมคะ กำลังจะอร่อย อร่อยโอเคค่ะ อีกซุ้มหนึ่งปลาเป้าเดี๋ยวไปดูกิจการว่ายังไม่ได้เท่าไหร่ โอเคค่ะ
แล้วเราก็จะไปเยี่ยมชมซุ้ม ขายน้ำกับซุ้มปลาเป้านะครับ
และก็จบไปแล้วนะครับกับการพาทัวร์ซุ้มต่างๆของแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ
ไว้เจอกันใหม่นะครับ